เจ้าจะทำอะไร
ทำเรื่องที่ข้าอยากทำมานานแล้ว
直到遇见你，千方百计。
เจ๊หยางเมื่อครู่ข้าไปเรียนกระบวนท่าใหม่มาหนึ่งท่ารับรองว่าเจ้าไม่เคยเห็น
สร้างกู เจ้ามาพอดีเลย มา <laughs> เรื่องที่ป่าท้อข้าได้ยินมาหมดแล้ว ไปเฉียก็อยู่ข้างเจ้าไม่ใช่เหรอ ทำไมเจ้ายังโกรธเขาขึ้นมาอีกล่ะนั่งลงนั่งลง เราทั้งสาม ก็สนิทสนมกันไม่ใช่เหรอ เขาได้ลงทันเทพเหมันด้วยการเอาพลังเทพพันปีมาแล้วถือเป็นการแก้แค้นให้เจ้าแล้วเนอะ
จริงเหรอ
พูดมาก
จริงสิ
ช่างเถอะไม่ว่าเสวยอิงจะมาไม้ไหนข้าแพ้ก็คือแพ้ใช่ไหมฮะ
อะสร้างกู หายโกรธง่ายขนาดนี้เลยเหรออะโบราณกล่าวไว้ลมปากบุรุษล้วนเป็นสิ่งที่หลอกลวงทั้งนั้นเจ้า
นี่ สร้างกูพอดีมีเรื่องหนึ่งข้ากำลังปรึกษาไปเจียและเทียนฉี่อยู่ว่าจะไปเลือกอสูรเทพให้กับเจ้าที่ป่าอูถง
เราจะไปกันตอนไหนเหรอ
เรื่องนี้จะช้าไม่ได้เด็ดขาด
สร้างกู หรือว่าให้ข้าไปเป็นเพื่อนเจ้าดีไหมป่าอูถงนี่เป็นที่ที่ดีมากพวกเราจะได้ท่องภูผาทาราด้วยกัน
เจ้าไม่ไปเหรอ
ข้ามีเรื่องต้องจัดการ
หากมีเรื่องต้องจัดการเราเลื่อนการออกเดินทางไปสัก2 วันได้นะข้ารอเจ้าได้
ทำไมต้องเป็นเขาเท่านั้นล่ะ
เพราะว่าเขาเป็นอาจารย์ของข้าอย่างเป็นทางการแล้ว ไปนะ
นี่
เฮ้ย
ไปเชีย
เจ้าจะถามข้าว่าเหตุใดจะไม่ไปเผ่าหงกับเจ้าสินะ
ข้าไปคิดมาแล้วเรื่องการประลองกับเสวยอิงวันนั้น ที่เจ้าพูดนั้นก็ถูกเป็นข้าที่ประมาทเลินเล่อ อีกอย่างแพ้แล้วก็ต้องยอมรับหลังจากนี้ข้าจะหาทางคว้าชัยกลับมาให้ได้
ข้าไม่ได้สนใจเรื่องนี้แล้ว
แล้วทำไมเจ้าถึงไม่ไปเผ่าหงเป็นเพื่อนข้าล่ะ
ซั่งกู ข้าไม่อาจช่วยเจ้าแก้ปัญหาได้ทุกอย่าง การเดินทางครั้งนี้เกี่ยวโยงกับเผ่าหง สำหรับเจ้าก็เป็นการควบคุมอสูรเทพครั้งหนึ่งนี่ถือเป็นโอกาสในการเติบโตด้วยตัวเองที่ดีที่สุด
ข้าบำเพ็ญตบะกับเจ้ามาตลอดเรื่องใหญ่โตอย่างการเลือกอสูรเทพเจ้าไม่ไปกับข้าได้ยังไงล่ะ
องค์เทพฝ่าบาทน้อย ท่านผู้เฒ่าเฟิงหวินขอเข้าพบขอรับ
เมือง
ในไหหยางจือใส่อะไรลงไปเหรอทำไมหอมแบบนี้
จินจินนี่ไม่ใช่ไหหยางจือหรอกนี่เป็นสุราดอกท้อของดีประจำหอตงเฟิงของเราเมื่อดมจะมีกลิ่นหอมหวนเมื่อดื่มจะมีรสหวานสดชื่นเมื่อเข้าปากจะละมุนติดอยู่ในปาก
ฮะพิภพเซียนมีของดีเช่นนี้ด้วยเหรอเจ้าคงไม่ได้คุยโวหรอกนะ
จริงหรือไม่เมื่อท่านสั่งไปชิมก็จะรู้เอง
จะลองชิมดู ฮะ อูซี่
รอข้าตรงนี้
อูซีผู้นี้ทั้งที่รู้ว่าข้ามีไปเจวี๋ยคอยคุ้มกันยังกล้ามาซุ่มโจมตีข้า อุบายล่อเสือออกจากถ้ำ ไม่แน่ว่าเสือดั้งเดิมของเฟิงเยี่ยนยังอยู่ในหอสุราแห่งนี้
ใครล่ะ
ท่านเซียนข้าผ่านมายังที่แห่งนี้แล้วเกิดหลงทางมิทราบว่าท่านเซียนพอจะช่วยชี้แนะได้ไหม
ข้าก็เพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันท่านเซียนไปถามซิวเออร์ของหอสุราเถอะ
ท่านเซียนช่างงดงามและมีน้ำใจยิ่งนักข้าหาทางมาทั้งวันรู้สึกกระหายน้ำเป็นอย่างยิ่งขอเข้าไปนั่งพักสักครู่ได้ไหม
ข้ามีเรื่องสำคัญติดพันอยู่ ไม่อาจรับท่านไว้ได้
ข้าว่าท่านเซียนต้องงามสง่ากว่าบุปผาเป็นแน่ถูกชะตาด้วยจึงอดไม่ได้ที่จะอยากจะพูดคุยด้วยนะ ท่านเซียนคงเป็นผู้มีอิทธิพลในเผ่าบุปผาใช่ไหม
ใช่แล้ว
หากท่านเซียนจะเดินทางไกลจะต้องระวังมากขึ้นช่วงนี้เมืองแห่งนี้ไม่ค่อยสงบสุข
ไม่สงบยังไงเหรอ
ระยะนี้มีโจรโฉดปล้นสวาทอยู่ในละแวกชานเมืองหนานไห่มักจะเลือกลงมือกับสตรีงามอย่างท่าน
จริงเหรอ
ท่านเซียนเป็นผู้มีอิทธิพลในเผ่าบุปผาเรื่องใหญ่เช่นนี้จะไม่ทราบได้ยังไง
ข้าพอได้ยินมาบ้าง
ไม่เพียงเท่านี้นะ ช่วงนี้เผ่าหงก็เกิดเรื่องลับสุดยอดเช่นกัน ข้ารักการพเนจรชื่นชอบการพูดคุยเรื่องสัพเพเหระกระทั่งเรื่องเทพประมุขจะเลือกอสูรเทพหรือเรื่องผู้เฒ่าแต่งเมียน้อยเรื่องราวต่างๆของสามพิภพนี้ไม่มีเรื่องใดที่ข้าไม่รู้ ช่างเถอะเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับหน้าตาของเทพประมุขพวกเราเซียนผู้น้อยไม่ต้องไปกังวลแล้วนะ ในเมื่อท่านเซียนจะเดินทางไกลงั้นข้าขอตัวลาก่อนนะมีวาสนาคงได้พบกันใหม่
ท่านเซียน
ไร้สาระ
ข้าปวดหัวขนาดนี้แล้วเจ้ายังดุข้าอีก
นิสัยคิดแต่เรื่องกินของเจ้าเมื่อไหร่จะแก้ได้
เจ้าก็น้ำแข็งไปข้ามึนหัวมากๆ <laughs> ข้าว่านะเจ้าเน่ะจะอ่อนโยนกับข้าสักนิดหน่อยไม่ได้หรือไง อย่าเอาแต่ดุข้าสิ <laughs> ข้าช่างอิจฉาความรักระหว่างอูซีกับเฟิงเยี่ยนจริงๆพวกเขามุ่งไปข้างหน้าอย่างไม่ลังเลเพื่อความรักของตนกระทั่งต้องฝืนลิขิตฟ้ายอมเสียสละชีวิตของตน
อูซีทำผิดร้ายแรงเพราะความต้องการส่วนตัวแท้ๆมุ่งไปข้างหน้าอย่าไม่ลังเลเพื่อความรักที่ไหนกันเจ้าเลิกเพ้อตอนเมาได้แล้ว
ข้าไม่ได้เมาซะหน่อย เจ้าว่าข้าดูเหมือนเมาเหรอ ข้าไม่ได้เมา เจ้าฟังข้าพูดอยู่ไหม ข้าช่างอิจฉาความรักระหว่างอูซีกับเฟิงเยี่ยนจริงๆข้าไม่อยากจับพวกเขากลับไป
เมื่อกี้เจ้าดื่มกับใคร
เฟิงเยี่ยนไงจะมีใครอีกล่ะเอ๊ะ จะไปไหนเหรอ
จื้อหยางส่งสารมาว่าทั้งสามพิภพรู้แล้วว่าเสินดั้งเดิมหายไปแต่เจ้ากลับมาดื่มสุราแล้วเลยเรื่องสำคัญ
ละเลยเรื่องสำคัญแล้วยังไงทำไมชอบกล่าวหลักการเหตุผลกับข้า ไปเจียเจ้าว่าหากมีวันหนึ่งถ้าข้ายอมตกที่นั่งลำบากเพื่อความรักแล้วกระทำผิดบัญชาสวรรค์ เจ้าจะลงทัณฑ์ข้าตามบัญชาสวรรค์ไหม
บัญชาสวรรค์ ไม่ได้จำกัดอยู่ในหลักคำสอนเท่านั้น
ความรู้สึกกับหลักคำสอนไม่เกี่ยวกันเลยสักนิด
时光如你，让我情思绪牵引。
จะดูสิ นอกจากหน้าตาพอใช้ได้
温热掌心握紧，
มีอะไรน่าพยองกันแล้ว
抬头时也吻过的心。长长声音，
เจ้าดื่มเยอะไปแล้วข้าจะช่วยให้ส่างเมา สร้างกู
朦胧中依然清晰，寸一寸光阴换回
ที่ตำหนักเฉาเซิงไม่มีใครมาช่วยเจ้าหรอก
一抹
เจ้าจะทำอะไร
不是
ทำเรื่องที่ข้าอยากทำมานานแล้ว
直到遇见你，千方百计等下一世沉寂，重新再相遇，毫不犹豫，银河里陪你去远行。听
เคยมาแบบนี้กับใครอีกบ้าง
一丝感应，
เทพบุปผาเทพรัติการเทพพิรุณเทียนฉีเย่หมีจื้อหยาง
靠近
พอแล้ว
两语。
จากนี้ห้ามดื่มสุราแบบนี้กับพวกเขาอีก
若如此良辰，若如此美景，愿你。
ได้ยินไหม
ทำไมล่ะ
เจ้าเป็นสตรีข้าเป็นบุรุษ ส่วนที่มีอาภรณ์คั่นอยู่ไม่อาจแตะต้องได้
แต่บนใบหน้าเจ้าไม่มีอาภรณ์นะ
เหนื่อยยิ่งกว่าสู้กับปีศาจดุร้ายซะอีก พักผ่อนอยู่นี่แหละ ตอนนี้อูซีกับเฟิ่งเยี่ยนอันตรายมาก ข้าจะไปแล้วรีบกลับ